ทีวี Samsung TU เจ็ดพัน สีสวยไร้ขอบความชัดระดับ โฟร์ เค ในราคาที่ไม่แพงคุ้มสุดๆ พูดถึงยุคนี้เนี่ยคงไม่มีใครมานั่งเปิดทีวีดูข่าวดูละครหรือรายการต่างๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะเลือกเสพคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยอยู่ในมือคุณเพียงแค่หยิบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาเครื่องเดียวคุณก็เปิดดูได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นทีวีจึงถูกลดค่าความสำคัญให้น้อยลงครับ แต่อย่าลืมไปนะครับว่าข้อจำกัดของสมาร์ทโฟนก็คือจอมันเล็กมาก มันจะเสียในเรื่องของความอรรถรสในการรับชม ไม่ว่าคุณจะดูหนังแอคชั่นหรือว่าต้องการดูซีรีส์โหมันไม่ได้อรรถรสจริงๆนะครับคุณผู้ชม เพียงแต่ว่ามันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกสบาย แต่เวลาเรากลับมาบ้านเนี่ยการเปิดทีวีนอนดูเฉยๆก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่า สามารถรับชมได้เพลิดเพลินมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำทีวีเครื่องหนึ่งครับที่มีฟังก์ชันครบครันรองรับแอปพลิเคชันต่างๆมากมาย และความคมชัดระดับ โฟร์ เค ที่สำคัญเลยราคาไม่แพง เหมาะสำหรับซื้อติดบ้านไว้สักเครื่องหนึ่งรุ่นนี้มีชื่อว่า Samsung TU เจ็ดพัน สี่สิบสาม นิ้วครับครับและนี่ก็คือหน้าตาของ Samsung TU เจ็ดพัน ภาพสีเขาสวยมากๆ เรียบแต่หรูสุดๆ ทีวีรุ่นนี้นะครับมาในดีไซน์ใหม่ทันสมัยและหรูหรา ดึงดูดให้คุณได้สัมผัสกันแบบเรียวๆด้วยสไตล์มินิมอลในทุกมุมและความไร้ขอบทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์เหมือนกับนั่งดูหนังอยู่ในโรงภาพยนตร์ที่สมจริงที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับและนอกจากดีไซน์ที่หล่อเหลาเอาการของเขาแล้วเนี่ยทีวีตัวนี้ยังฉลาดมากๆด้วยเพราะรองรับแอปพลิเคชันต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Apple ที วี Apple AirPlay สอง Apple Music YouTube Amazon Premiere Video แต่สำหรับบางคนก็บอกว่าจะให้ใช้รีโมทกดพิมพ์แบบนี้เมื่อไหร่จะพิมพ์เสร็จไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะ Samsung TU เจ็ดพัน สามารถสะท้อนหน้าจอจากมือถือได้ทั้งระบบ iOS และ Android โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าส่วนตัวผมเนี่ยชอบฟีเจอร์นี้สุดๆเลยเพราะอย่างเช่นเวลาผมจะดู Netflix หรือว่าค้นหาดูอะไรใน YouTube เนี่ยชื่อยาวๆเนี่ยเราต้องพิมพ์หรือว่าสั่งด้วยเสียงบางทีคำสั่งเสียงหรือพิมพ์ยาวๆไปเนี่ยมันก็ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ดังนั้นฟีเจอร์นี้น่าใช้สุดๆเดี๋ยวมาลองกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับเข้าไปในมือถือครับแอปพลิเคชัน YouTube อ่าพอเข้าไปใน YouTube แล้วครับเงื่อนไขหลักก็คือตัวทีวีและตัวโทรศัพท์เนี่ยจะต้องเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเดียวกันครับหลังจากนั้นครับกดไปที่คลิป YouTube ที่เราต้องการชมครับ เมื่อได้คลิปแล้วครับดูที่มุมขวาครับอ่าและนี่คือการสะท้อนหน้าจอขึ้นไปหรือว่าเรียกอย่างว่า AirPlay ครับแค่นี้ครับง่ายนิดเดียวหลังจากนี้ก็คือว่าเวลาเราจะดูคลิปอะไรในมือถือเนี่ยเราสามารถส่งเข้าทีวีได้เลยอัตโนมัติสะดวกสบายใช้งานง่ายจริงๆครับคุณผู้ชม ครับและในส่วนของจอภาพนะครับ Samsung TU เจ็ดพัน เป็นจอภาพที่มีความสมจริงด้วยระดับความชัด โฟร์ เค ยู เอช ดี ซึ่งความละเอียดของ โฟร์ เค ยู เอช ดี นั้นทำให้เราสามารถมองเห็นภาพต่างๆได้อย่างคมชัดเหมือนกับได้เข้าไปอยู่ในแต่ละฉากเองเลยแหละครับทีวีตัวนี้ครับถูกผลิตให้สามารถแสดงสีได้อย่างสดใสด้วย Crystal Display Crystal Display นั้นจะช่วยปรับสีและรายละเอียดให้คมชัดดูเป็นธรรมชาติดูสบายตามากยิ่งขึ้นครับและฟีเจอร์ที่หลายคนถามหานั่นก็คือ Game Enhancer ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เราเล่นเกมได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งการเล่นเกมด้วย Game Enhancer เนี่ยช่วยปรับหน้าจอของเราให้เหมาะสม จนทำให้คุณแทบมองไม่เห็น Input เล็กต่างๆ สัมผัสการเล่นเกมที่ราบรื่นไร้ซึ่งภาพเบลอและอาการกระตุกครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีวีเครื่องนี้เรียกได้ว่าคุณภาพคับจอจริงๆ
Okay.
ถ้าอยากมาดูตัวจริงหรืออยากเป็นเจ้าของแวะมาได้ที่สยามชัยครับเพียงบัตรประชาชนหนึ่งใบผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ราคาไม่ถึงหมื่นบาท คุ้มสุดๆไปเลยครับครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสำหรับใครที่อยากติชมก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่าง หากถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสยามชัยด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ